เนี่ยคุณนายขับรถหัวลาก <laughs> ยิ้มหน่อย
ถ่ายแกนลง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ถ่ายหางถ่ายหาง
วันนี้จะมาขึ้นงานนะคุณนายขับรถเองเลยนะเนี่ย <laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs>
ถ่ายรูปดีกว่า
วนโวแล้วเนี่ย
อยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอยู่คนเดียวแล้วมันก็เฟลอยากมีคนอยู่ข้างๆไม่ใช่ชู้อาจจะดูมองตาไปบ้างอาจจะคงเยอะเกินไปมั่งแต่ก็อยากให้เข้าใจ ฉันจะชู้อยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอยู่คนเดียว
บีบแต่หน่อยดิบีบแต่หน่อยดิ
คนอยู่ข้างๆไม่ใช่ชู้อาจจะดูมองตาไปบ้างอาจจะคงเยอะเกินไปมั่งแต่ก็อยากให้เข้าใจ
ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือ นี่นี่ถ่าย